ห้าหมื่นมามากูจ่ายห้าหมื่นมา แล้วกลับมาไม่ใช่มึง
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอะพี่
วงกลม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 
เอาวงกลมเอาวงกลมเอา
แป้งโยคีป่ะแป้งโยคีมันจะมีวงกลม
มาดิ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 
เดี๋ยวมาได้วงกลมเดี๋ยววงกลม
อ่ะลุงเล่นด้วยกูจ่ายแสนหนึ่งเลยอ่ะ
มามามา
หนูดีเจดูเจคน
แต่คนชนะเป็นคนเดียวนะ
โยคีรัศมีวงกลม
ไอ้ทำอะไรนะอันนี้ทำอะไรนะ
เอ้ยพี่ตีพี่ตีอย่าตะโกนดิพี่พี่ตะโกน
ยังไม่รู้จักวงวงกลมกันเลย
ก็แต่ว่าวงกลมละแค่วงกลมยังเป็นไม่ได้เลยเฮีย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ด่าลุง
ไม่เจ๊ถอยมาดิเจ๊
ไอ้หย่อยรู้เลยไอ้หย่อยดูเนี่ยไอ้หย่อยบ้านถูกจังหวะไอ้หย่อยหน้ามืดเลย
มาเร็วจัดอ่ะ
ฝันเลย
อ่ะ ง่ายๆคิดเลขนับได้มากสุดสามเลขรับเรียงต่อไปใครเจอเลขมรณะนะใครเจอเลขที่ถูกกำหนดไว้
ยังไง
ออก
เลขอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เอางี้ดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตามจำนวนใครนับเลขซ้ำโดนออก นะเขาได้เขาได้เอ็กเขาได้ ใครนับเลขซ้ำโดนใครนับเลขสุดท้ายโดนโอเคนะ ตอนนี้มีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกคนพอดี
สิบเจ็ด
เลขอ่ะสิบเจ็ดอ่ะจูงสิบเจ็ด สิบเจ็ดเลขสิบเลขใครนับเลขสิบเจ็ดออกใครนับเลขซ้ำออก ถ้าพร้อมหนึ่งสองยังไอ้เหี้ยดิ หนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สอง
อ้าว
อ้าว
เมา
ต้องเรียงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
คืออะไรผมไม่รู้
ต้องเรียงต่อต้องเรียงไปสักทาง
ต้องเรียงต้องเรียงต้องเรียง
ออกแนวเมานะครับ
ไม่ต้องเรียงไม่ต้องวนไปทางไหนไม่จำเป็น ไอ้ไอ้ออกเลยมึงอ่ะเหลือสิบหกคน
แค่แค่อย่าพูดแทรกกันอ่ะ
ใช่
นับเลขซ้ำกัน
จะเพิ่งหนึ่ง
อะไรวะยังไม่
สองสามเริ่ม
สิบหกสิบห้า
อะไร
ไม่ใช่
อะไร
ต้องเลี้ยงมึงต้องเลี้ยง
ไป
เรียงนี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ให้ยกให้อันหนึ่งสองสามหนึ่ง
ผมอ่ะ สอง
ไปเลย
ไอจีไอจีไปมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
เอ้าฉันพูดก่อน
มาโดนคู่มาโดนคู่
เดียวมันโดนคู่มันไม่มันไม่โทษมันนู่นนู่นอยู่นู่น
โดนคู่
เฮียไปทำงานก็ได้ตังค์แล้วเฮียไม่ต้องมาเล่นหรอก
โอ้โห
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่ง
มันไม่มีใครเลยวะ
อาจจะโก้หน่อยนะเพราะเพราะว่าคนสุดท้าย
ห้า
อ้าวเมื่อกี้
ไม่ไม่
สี่ไม่เหรอ
ไก่บอย
เมื่อกี้มีสี่สองคนเมื่อกี้มีสี่สองคน
โอ้ยบอยมึงนะ
มึงนี่ ยืนเงียบๆก็ได้ป่ะไอ้สัตว์
สี่หกแปด
คนเงียบ
สิบสองสิบสองเลขนะสิบสองเลขนะหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เลย
เฮ้ย
เหลือสิบเลข
แต่กัน
หนึ่ง
อย่างงี้อย่างงี้พวกยืนเงียบก็ยืนยาวเลยพวกยืนเงียบอ่ะ
ถ้ามันเลขถ้าถ้ามันไม่นับก็เลขสุดท้ายมันก็ออกไงสิบเลขนะอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก เจ็ด
แปดแปด
ไปไป
ยอดเจ๊
ไม่ไม่มีคนหนึ่งไม่เหรอพูดแปดอีกคนนึงอ่ะ
มันต้องสองดิ
อ่าสองคนนี่ต้องสองคนนี่
ไม่
ไป
เดียวเลย
ไปไม่
อะไร
ก่อน
ไม่มีคนเดียวอะไรไม่มีเกี่ยว
พูดก่อนนะกูพูดก่อนนะกูพูดก่อนเร็วเลยมันพูดมาตามหลังเลยมันพูดมาตามหลังเลยไม่มันพูดหลังสุดเลยพูดแปดนานแล้วมันพูดแปดตามกูเว้ยมันพูดตามกู
ลุงไป อะไรไอ้จีก็โดน
จริงมันไม่กัดกูว่ามันตัดกูว่า
งั้นอีเจเข้ามาใหม่ว่าเข้ามาใหม่อ่ะไว้มึงเข้ามาใหม่ไว้
ให้ผมเข้าใหม่ด้วยได้บ้างล่ะงั้นอ่ะ
ไม่ได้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 
โอ้ย
หนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง สาม สี่
ห้าแฮดปะเนี่ย
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เก้าสิบ
โอเค
สิบออกไป
ออกอ่ะเมื่อกี้บอกสิบสอง
ใช่อะไรก็ดูนี่เหลือสิบคนแล้ว
พี่จำนวนคนมันลดไง
เจ๊มึงเข้ามาทำไมเนี่ย
ออกคนนึง
ออกเลยออกเลยพี่ออมเก้าเลขเก้าคนนี้เปลี่ยนเกมมาจงบอกชื่อจังหวัดในประเทศไทย
สวยสวยสวย
เรียงเรียงจากทางซ้ายเรียงทางซ้ายเริ่มที่พี่นครสวรรค์เจ๊หนึ่ง
กาญจนบุรี
สอง
กาฬสินธุ์
ชี้
ผมเหรอสุราษฎร์ธานี
นครราชสีมา
จันทบุรี
ธานี
นครปฐม
ไอพี่อมยา
บุรีรัมย์
กรุงเทพ
เชียงราย
สระแก้ว
สมุทรปราการ
ขอนแก่น
กรุงเทพ
ไป
กรุงเทพไปแล้ว อันนี้ออกจริง อันนี้ออกจริงกรุงเทพไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันกรุงเทพมหานครลุงพูดกรุงเทพเฉยๆเออเนี่ยโคตรเลย
เอาเอา
เอ้าก็ไม่บอกอ่ะก็มึงกรุงเทพมหานค
ไม่ไอคนพูดไอคนพูดกรุงเทพอ่ะต้องออกเลยเพราะว่าพูดไม่ครบ
รอ่ะ
ลุงเป็นคนพูดกรุงเทพ
ลุงเพราะว่ากรุงเทพมหานคร
ไม่รู้พูดกรุงเทพไอ้คนนึงเขาพูดกรุงเทพมหานครโง่
จีพอ
ที่แก้ตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยเนี่ยเห็นลุงมีตังค์ก็ไม่อยากให้อ่ะดิใช่ปะล่ะรู้
คนละอ่ะประเทศ ประเทศ ในในโลกนี้อะในโลกนี้นะให้ในโลกนี้กันนะอะเริ่มที่พี่นะหนึ่งสองสามไทย
อินโด
สเปน
อเมริกา
พม่า
อิตาเลียน
ลาว
ฝรั่งเศส
โคลัมเบีย
เดี๋ยวกูตั้งเองต่อไปนี้กูตั้งเองไอ้สิไม่ต้องตั้ง
เยอรมัน
เกมให้
ญี่ปุ่น
กัมพูชา
ลุงผมมีเกมในวงเล่ามา
เฮ้ยกูมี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 
ไทย
รับเล่เหมือน
ไทยไปแล้ว
แล้วแล้ว
ไอ้พูด
ทำแล้วเร็วแหละ
มามาให้เดี๋ยวกูเลือกเกมให้
อ่ะ
ดาราหนังโป๊
โ
จอร์ดี้จอร์ดี้ครับจอร์ดี้ครับจอร์ดี้
มึงพาเขาไปเก็บดิไอ้เหี้ยดาวหลังโป๊ไปแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
จอร์ดี้ครับ
เอาดิ
เอาไม่เอาไม่เอา ยากใครจะทำได้อ่ะ
จอร์ดี้ครับจอร์ดี้
เอาเป็น สตรีมเมอร์
อ่ะ ใครก็ได้นะสตรีมเมอร์ในไทยใช่ปะ
ในไทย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 
อ่ะเริ่มที่พี่นะ อ่ารีเบิร์ต
โกลเด้นเจ็ต
ฮิโรยาชะ
มิโนรุ
ไลออน ดับเบิลยู ที เอฟ เวท ดับเบิลยู ที เอฟ จุงจิ
เอพีเอสไทยแลนด์
แจ็คกี้
ไปวินเทอร์เฟล
เอ็กคอร์ส เอ็ดวิน เอ่อยูได
เนี่ยพอคนอื่นเขาพูดปั๊บ
โอด้า
สวิต อีเจหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าออกมึงอ่ะไป
ช็อต
อะไรเนี่ย ช้อนช้อนเดี๋ยววงเล่ามาวงเล่ามาวงเล่า
ช่องตัวเองยังไม่พูดเลย
นับนับเลขเหมือนกันครับ ตั้งเลขมาเลขหนึ่งแล้วก็นับไม่เกินสามเลข
ก็นี่มึงบอกได้ไงเล่นบอลนะเล่นบอลนะเคยเล่นแล้ว
ใช่หรอ ไม่ใช่
เออ
ใช่เมื่อกี้หรอ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เมื่อกี้รู้ไม่เมื่อกี้รู้ แต่เคยเล่นกันแล้วอะไรปะ
อ๋อ
นี่แหละอันนี้แหละมาวัดกึ่งเลย
ไม่อะไรไงนะขออีกรอบครับอธิบาย
เดี๋ยวกูเลือกให้กูเลือกให้
เฮ้ย
ตัดสีขาดีกว่า
ตัดสีขา
อ่ะโอเค เรื่องนี้พี่นะหมา
แมว
ม้า เหี้ยอะไร ยีราฟ
อ่าสิงโต
เสือ
สิงโตจากัวเสือจากัวเสือจากัวฮะ
เสือจากัว โอ้จากัว
เสือสมิงไงเงี้ยได้เสือสมิงครับ
เฮ้ยไม่ได้ดิไอ้เหี้ยอะไรสิงอะไร
ก็ตะกี้
ตัวอะไร
แล้ว
มันซ้ำมันซ้ำเลยเนี่ย
กลัวแล้วเนี่ย
มันแค่เปลี่ยนสายพันธุ์แล้วเนี่ยไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
สมิงเลย
เอาไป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 
เอาเสือสมิงเอาไว้ก่อนเลย
มามาต่อไปยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอ้โหไอ้เหี้ยอ่ะเริ่มที่พี่ไมเมดเน็ต
เอ็กคอร์
บี ไอ เอฟ ฮาร์ดล็อกเกอร์ อยู่ได้
บีเดสกา
มิโนรุ
เอส พี ดี
เอ็ดวิน
เดอะสแน็ค
รีเบิร์ต
โอฮาน่า
ติ๊กตอนนี้ติ๊ก
ตอก
เดอะสแน็คตาม
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อไป
เอา
เอาสี
เอาสีถามก่อนพวกสีที่แบบแสบอย่างเงี้ย
ไม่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 เอาสีปกติเลยยังไงมันก็ต้องออก
เอาแม่สีอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
คนเดียวกันได้ไหมโทนเดียวกันได้ไหม
ของในบ้าน เจ เค ลุงต่อไป
กูได้ยินไอ้เหี้ยเอ็กซ์มึงอย่าไปหล่อนได้มากเลยไอ้เหี้ย
เอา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 
อ่ะสีเรื่องพี่นะ สีฟ้า
สีทอง
สีม่วง
สีด
สีเขียว
สีขาว
สีแดง
อะไรอะใครพูดสีเหยอะ
สีฟู
สีเทา
น้ำเงิน
สีครามน้ำตาล
สีม่วง
สีเหลือง
ไอ้คามกับฟ้ามันก็อันเดียวกันปะวะคามกับฟ้ามันก็อันเดียวกันปะวะ
ไม่ไม่
เออ
คำคำ
ขาวขาวกับฟ้าเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออน้ำเงินอะไรเงี้ย
ออกเลยออกเลย
มันชื่อสีไม่ใช่หรอ มันชื่อสีไม่ใช่หรอ
สีสีครามก็คือ
พี่บอกแล้วว่าถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันมันพี่ถามแล้วว่า
อย่างนี้มันก็สีอ่อน
ได้ไหม
ได้
เออ
สีขาวไม่ได้นะสีขาว
ฟ้าเข้ม
เขียวเขียวเออ
โอเค
ฟ้าน้ำทะเลอย่างเงี้ย
พี่โดนเหลี่ยมพี่โจพี่โดนเหลี่ยมเหมือนผมพี่โดนเหลี่ยมเหมือนผม
ไอ้จุงพี่อยากให้กลับมาใหม่แต่เป็นโหมดอื่นเอาไหมล่ะ
อ่าได้ครับพี่
สองคนเหรียญไหมล่ะ
ได้ครับพี่
เออ
ผมไม่ได้กลับบ้างอ่ะกำกึ่งไง
เอาหนัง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 
อ่า
ไทยหนังไทยหนังไทย
เอาภาคเอาภาคปะ
ไม่
เอาภาคได้ปะ
เอาไม่เอา
อ่าโอเค
เอาภาคเลยก็ได้เอาเพิ่มความฮาเอาเอาภาคเลย
อืมเจ็ดประจันบาน
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าไปเลยไปไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมฟังไม่ทันพี่ไม่ได้หรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
โดนเหลี่ยม
ไม่
วีการเดียมเรดิโอตามเดิมมึงอะ
มาเรียนอยู่ที่วัดนี่เหรอวัดวัดหนองจอกนี่เหรอ
ไอ้เรื่องนี้อะไรนะไอ้รักสยองสองรุ่มหนึ่งอะมันอะ
เรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาหนังฝรั่งหนังฝรั่ง
หนังฝรั่งนะไอรอนแมน
แจ็คสเปโร่จอห์นวิก
แฮร์รี่พอตเตอร์
เพอร์ซี่แจ็คสันอิทแมน
ไอรอนแมนภาคสอง
ไอรอนแมนภาคสามเอเวนเจอร์
อเวนเจอร์ภาคสอง
อเวนเจอร์เอ็นเกมฮับ
อเวนเจอร์อินฟินิตี้วอร์
วันไหนจบวะเนี่ย
วันด้าวิชั่น
เฮ้ยเดี๋ยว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 มีใครพูดว่าหนังแจ็คสเปโร่วะ
จุก
พี่จงพี่จง
ออกออกมันไม่มีแจ็คสเปโร่
หนัง
เออว่ะมันเป็นไปเลยเนี่ยนะ
เทคสองแล้วเทคสองแล้วมึงให้
เทคสอง
เทคสองหน่อยเทคสองหน่อย
หนึ่งเก้าเก้าพี่
มึงไปแบ่งเพื่อนด้วยนะไอ้เหี้ยวันแสนนึงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบ่งเพื่อนที่เล่นๆกันอ่ะ
ไปแบ่งกูห้าหมื่นดิไอสัตว์กูออกไว้
อ๋อเอาโอ้โหกินเต็มเลยดิ
เอาเล่นเอาเล่น
มีอะไรอ่ะ
กูขอห้าพันพอ
ไม่ขอเก้าหมื่นพอขอเก้าหมื่นพอขอเก้าหมื่นพอจะไปจี
หนังแจ็คสเปโร่
เอาไปห้าพัน
ครับไม่ต้องให้กูหรอกไอ้เหี้ย
แล้วนี่ใครเนี่ยตำรวจมาได้ไงวะเนี่ย
ยูรีเมครีเมค
รอฮอปโดนห่อหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีแต่น้ำส้มว่ะ
ครับตลอด
ไหม
ใครมีอาหาร
ไม่คุย
ใครมีอาหาร
ใช่สามหนึ่งศูนย์
เราปากหัวเลยอ่ะ
กูมีกิจกรรมให้เล่นมีใครจะเล่นไหม
ผมผมผม
เฮ้ยเอ้ยอ๋อ
ใครตอบคนแรกถือว่าจะอยู่ต่อนะโอเคป่ะ
ครับผม
มา
ไม่เลยละ
กูแจกสองแสนเลย
เอาพี่จีไปเลยเหรอสองแสนเอาเดินกลับมาเลยนะพี่จีเดินกลับมาเลยนะ
เป็นอะไรที่ไม่ดีแน่นอนแจก
เนี่ยไอ้ตีชื่อว่าอะไร
หมวยหมวย
มาสองคนเลย
ไม่ ใช่
อ่าอยู่ต่อสองคน
หมวยเหรอไม่ก็เข้ามานี่ไอ้สองคนเนี่ยเข้ามาในนี้มายืนอ่ะผ่านแล้วคือผ่านแล้วแต่จะได้คัดออกเอาถ้าเหลือประมาณห้าคนจะคัดออกนะไอ้ตรงเนี้ยห้าคนจะคัดออกพ่อไอ้ตีชื่ออะไร
โอ้โห
ลึกเลยด้วย
ลึกเลยอาเตีย
แล้วศพผมไปไหนแล้ววะ
ยากไปยากไปยาก
เหมือนลุงไม่อยากให้ตังค์อ่ะลุงถามแบบเนี้ย
อ่ะจะอุ้มไหมวะอ่ะ
อะไรศพศพที่บอกมาไงพี่
พี่ยินคุย
ผมเองมาผมเองผมเองมา
ใครมีห่อศพบ้างอ่ะ
ชอบเลยตอนเนี้ยบอกให้
คนใส่หัวควายชื่อว่าอะไร
อุ้มมา
สวสว
เราไป
ไอจีจีพูดคนแรก
ไม่ใครมีห่อศพบ้างอ่ะใครมี
ไม่ได้พูดคนแรกมึงแค่พูดดังกว่าเพื่อน
ให้ให้จับอุ้มมา
มีปะ
ใครเป็นคนอุ้มอยู่ตอนเนี้ย
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊ค
ตลอดเลขอะไร
หน้าบ้านมีไฟกี่อัน
ไม่เห็นเลข
สี่
สี่
ไอ้หกหกหก
หกหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
ใครตอบสี่เมื่อกี้นี้ใครตอบสี่มาใครตอบสี่มาใครตอบสี่มาเมื่อกี้นี้ใครตอบสี่สองคนน่ะกูได้ยิน
ไปไปผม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 ว่าส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึง
เฮ้ยพี่จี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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีห่อ
เขาหมายถึงไฟนี่เหรอ
ลุงหมายถึงไฟไหนอ่ะ
ไปนี่ไงหน้าบ้าน
นะครับเนี่ย
ใครมี
ข้างบนก็มีน่ะ
กี่ต้นหรือว่ากี่ดวง
อ่าพี่จีพี่จีอย่าพี่พี่จี
อ่าลูกคนเล็กกูชื่อว่าอะไร
ลูกคัด
เอเตอร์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 
อ่ามา
เก่งดังความชัดเลยนะ
เอ้ยยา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 
ลูกคัดเฉย
ไอ้เหี้ยมึงตอบแต่เอสเตอร์เดี๋ยวลูกค้าก็น้อยใจนึกว่าลืมไงกูเลยพูด
จริงพี่จีพี่แม่งคนดีแบบพี่จี
อ่าอืมเอาอะไรดีนะ
รีเมคคนคนไหนโดนสามสิบเก้านั้นเรียกอะไรครับ
เอาอะไรดีวะทุกคน ต้นไม้บ้านเรามีกี่ต้น
สิบสามครับสิบสาม
เฮ้ยนับ
เฮ้ยใช่หรอ
แม่ครับผมมั่ว
สิบสิบ
ลุงให้ผ่าน
สิบลุงสิบ
อ่าเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสาม
สิบครับ
อ่าโอเคสิบไปเจ
อืม
นับยังไงได้สิบ
ต้นต้นไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
บนพื้นปูนอ่ะบนพื้นปูน
เนี่ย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 
โอ้
อีลอนมัสชอบสีอะไรอะพี่จีบว่า
ล้อรถ อาร์ สามสาม เป็นรุ่นอะไร
โอ้โห
ยอมแพ้เลย
ไกลแล้ว Google ดิครับ search Google ดิครับรออะไรอ่ะ
แม็กรุ่นอะไรแม็ก
ไกลไกล
อะไรนะ
ดิสโมครับ
อ่าไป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 อ่ะพออ่ะวงกลมวงกลมวงกลม
อ่ะแล้วจะมีวงกลมแป้งโยคี
วงกลมวงกลม
เอ้ยเอ้ยแปลก
กลมดิวงกลมดิ
วงกลมดิไอ้เฮีย
แปลกๆว่ะ
ไอ้กี่คนเนี่ยลุงเมื่อกี้เขาถามเมื่อกี้ไปอยู่
พี่ตีครับ
มันก็มาเดจง
คนเยอะแปลก
เอาเป็นอำเภอ
โอ้
เริ่มจากไอจีก่อนนะ
อำเภออะไรอ่ะลุง
อำเภออะไรก็ได้ในประเทศนะ
ธาตุพนมธาตุพนม
ๆวนไปทางไหนครับลุง
ทางซ้าย
วนวนทางไหนอ่ะ
ซ้ายซ้าย
บางใหญ่ครับบางใหญ่ครับบางใหญ่
บางทองครับ
คลองหลวงครับ
อำเภอเมืองครับ
สยโยครับห้างฉัตรครับ
บางแคครับ
บ้านฉาง
ในบ้านไม่ได้นะ
พี่จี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 
อ่าจีอ
กูแล้วเหรอ ไม่ไม่ผมไม่ได้ยินมันถึงใครแล้วอ่ะ
ถึงไอ้บู๊บแล้ว
ถึงมึงอ่ะเอาถึงมึงแล้วเนี่ย
อำเภอบางบ่อ
อำเภอเกาะช้างครับ
มารกรรมครับ
เชียงรากครับ
หนองแขมครับ
บางพีครับ เกาะคาครับ
อ่า
ท่าตะโกครับ
บางบอนนะครับ
หนึ่งสองสาม
ปีชา
บางกรวยครับบางกรวยครับ
วัดโบสถ์ครับ
บางบ่อครับ
หนอง
กูพูดไปแล้ว
เมืองเมืองปานครับ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่เหรอ
ออกออกเอาเป็นผลไม้ผลไม้ผลไม้ดีก่อน
เริ่มที่ใครครับ
เริ่มที่ใครผมเหรอ
อ่าเร็วเลยมึงก่อนจากซ้าย
ผมใช่ไหม
เออ เปิด Google หน่อยสัตว์ลองถาม
ไม่ใช่ อันนี้ใครตาผมหรือตาทักอ่ะ
ตามึง
พี่อ่ะ
พระประแดงพระประแดง
ไม่ผลไม้
ไปเลยไปเลยไปเนี่ย
เอาไปเอาไปเอาผลไม้
เอาผลไม้เหรอ
เปิดมามาแดงมาแดง
เอาเปลี่ยนแล้วเหรออ่าทุเรียนทุเรียน
ขนุน
ครับมีใครมีกล่องไหมครับมีใครมีกล่องไหมครับ
ไอ้จ่าเขาเล่นเกมกันอยู่เนี่ย
ตองหนึ่งตองหนึ่ง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ตองหนึ่งครับตองหนึ่งมีกล่องไหมมีใครมีไหม
จุงไปอ่ะ
ไม่มีเลย
ผมไม่รู้ถึงใครแล้วน่ะ
ใครอ่ะ
ถึงจุงอ่ะถึงจุง
แก้วแก้วมังกรครับ
กล้วยครับ
มะม่วงหิมพานต์
มังคุดเฮ้ยเฮ้ยลำไย
แอปเปิล
เมลอน
ขนุน
มะไฟ
มะขามเทศ เฟือง
ลิ้นจี่
ข้าวโพด
สตรอเบอรี่
บลูเบอรี่
กีวี
ชมพู่เขียว
ส้มโอมังคุด
แคนตาลูป
ขนุน
อ้าวไปแล้ว
อ่าเรียบร้อย
ต่อไปชื่อนักบอล
โหเราไป
นักบอลไทยหรือว่า
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
โอเค
เสื้อเหลี่ยมยี่อะพี่
อย่าไปดูบอลด้วย
เสื้อเหลี่ยมยี่เหรอ
มันเริ่มที่ใครอะลุง
แต่แล้ว
ที่มึงตลอดเลย
โอเคที่ผมตลอดนะโอเคธีรศิลป์แดงดา
เอกชัยครับเอกชัย
ลูกกุลิตครับใช่สิไม่ใช่นักร้องไอ้ควาย
ไม่ใช่มันมีมันมีนักบอลเอกชัยอ่ะนักร้องที่ไหนล่ะ
มึงควรนามสกุลได้ดีงั้นน่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปซ้ำกับนักร้องอ่ะเงี้ย
เอกชัยลึกพันธ์ครับเอกชัย
ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคน
ลูกกุลิตครับ
ขอหนึ่งคน
โรดิเกอร์
ลูกากู เอ็มบัปเป้
หนึ่ง
กวินกวินสัจจานันท์
นักร้อง
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กวินดี
วินดีเซลป่ะไอ้ไอ้
กวินกวินธรรมสัจจานันท์น่ะ
อ่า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 แล้ว
กิติศักดิ์ระวังป่าครับ
เอนโดบาบลุ
ไม่ใช่แล้วไอ้
ไม่ใช่ที่การ์ตูนไอ้เหี้ย
การ์ตูนอะไร
เป็นนักบอลเหมือนกันเป็นนักบอลเหมือนกันเป็นนักบอลเหมือนกันควายควาย
เฉยเลย
ควาย
ถือภาษาถือภาษาต้องมาแล้ว
ทีอาโกซินวา
โอลิกี้เนมา
โจนาธานเข็มดี
เอ็มบัปเป้
ต่อไปนักเตะเทคโนโลยี
เอ็มบัปเป้ไปแล้ว
ไปแล้ว
เรียบร้อยลาก่อนลาพี่จีแบ่งด้วยนะพี่
สุภาพ
พี่ทำได้ผมรู้ Google Google ของพี่ทำได้ผมรู้พี่แบ่งกันด้วยพี่
เอา ดาราชายทั่วโลก ไทยก็ได้อังกฤษก็ได้
จี
มาริโอเมาเลอร์
จ่าพนมครับน่าจะมาเล่าแล้วเนี่ย
ณเดชน์คุกิมิยะ
โดมปกรณ์
ดาราดาราชัยแนวนั้นก็ได้นะพี่จีพี่
ตะวันจารุจินดา
ศักดิ์สิทธิ์ทอง
ศพมาน้อง
มาปริน
ช่างแอร์ได้
มอสตลัน นอกปกรณ์ล
โป๊กธนวัฒน์
ทากะ
พอลวอลเกอร์
แลมโบ้แลมโบ้
ดาราไทยครับน้อง
ช่างช่างแอร์ได้ปะ
ได้ไหม
ไอ้ดาราทั่วโลกทั่วโลก
ทั่วโลกทั่วโลก
ช่างแอร์ได้ปะในตอนนั้น
แนวนั้นได้เลยพี่แนวสามสิบบวก
ได้หมด ได้หมดได้หมดได้หมด
เคียนเทียเดช อ่ายอมครับยอมยอม
อ่าต่อไปอาหารอาหารไทย
เฮ้ย
อาหารกินทั่วไปนี่แหละที่มันอยู่ในไทยอ่ะ
กูว่ากะเพรามาครบอะเชื่อไหม
อาหารไทยเหรอ
อ่า
แมคโดนัลล์พี่จีแมคโดนัลล์พี่แมคโดนัลล์
แกงส้ม
ผัดกะเพรา
เคฟซีอ่ะ เค เอฟ ซี อ่ะ
ช็อตตึงช็อต
ข้าวมันไก่
เค เอฟ ซี อ่ะ เค เอฟ ซี
ข้าวขาหมู
พิซซ่าฮัทอ่ะพิซซ่าฮัทอ่ะ
หนึ่ง
บัญชรอ่ะบัญชร
ต่อยโจครับต่อยโจ
ราดหน้า
พะแนงเนื้อ
เฮ้ยร้านหน้าแดงเนื้อ
อะไรนะจีว่าอะไรนะ
พอพะแนงไก่ไงลุงพะแนงเนื้อผมพะแนงไก่
โอเคโอเค
แกงเขียวหวานไก่
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ว่าแกงเขียวหวานเนื้อต้องมา
เออ
ผัดไทยกุ้งสด
เฮียนี่ผัด
เขียวหวานหมูต้องมี
พี่จี
หิวอ่ะ
ไอจูไอจู
สามชั้นทอดน้ำปลา
เชีย
เฮีย
เฮียโชคเฮียโชคเฮียโชคต้มน้ำปลา
ยำปลาแซลมอน
หอยทอด
เฮีย
หิวอ่ะ
หนึ่ง
แกงอ่อม
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง
มีรสนิยมไอเจียว
เฮียบ้านบ้านหนุ่มไทยบ้านมาเฮ้ย
ไข่ดาวน้ำพริก
เริ่มไข่แล้วเริ่มไปไข่แล้ว
โอ้โหไข่
พี่จีไข่ไข่อ่ะพี่ไข่ไข่อ่ะพี่ไข่ไข่
ส้มชะอมไข่
โอ้ยยังมีไข่อยู่ยังมีไข่อยู่
เป็นไง
ไข่เป็นไงไข่มาปีนี้ไข่ไม่คน
มาดิยังมีไข่อยู่อ่ะมาดิ
ไข่มาจัดต้มอึ่ง
ไข่ไข่เป็ดต้ม
ไข่เป็ดต้ม
ต้มอึ่งครับ
เฮ้ยมันเยอะไปว่ะงั้นเปลี่ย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 นมันเยอะไป ชื่อตัวละครในเกมเนี่ยใน จี ที เอ เซิร์ฟเราเนี่ย
อ้าวโอ้โหเอาเอาที่คนรู้จักเอาใครก็ได้
อ่า
แมคโดนัลล์
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่แจ็คกี้
อ้าว
ไป
คุกกับกับ
เปลี่ยนโจทย์
เปลี่ยนโจทย์เลยเปลี่ยนโจทย์
อ่าเอาอะไรดีวะทุกคนเอาอะไรดีวะเอาอะไรดีเอาอะไรดี
วันนี้ลุงใส่กางเกงในสีอะไรพี่จี
ก็เหี้ยอะไรสัตว์
มึงรู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
ขนมในเซเว่นขนมในเซเว่น
เออขนมในเซเว่นขนมในเซเว่น
เอาแบบรัวๆเร็วๆอ่ะขนมในเซเว่น
เฮ้ยยี่ห้อรถยี่ห้อรถดีกว่ายี่ห้อรถยี่ห้อรถเอาเอายี่ห้อรถ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ต้องไม่ต้องเอาแบบคือรถยังไงอ่ะแบบว่าโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยี่ห้ออ่ะเออยี่ห้อ
ไม่เอารุ่นไม่เอารุ่น
ยี่ห้อยี่ห้อ
อ่าอ่าอ่าวีออสวีออส
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อนิสสันนิสสัน
รถอ่ะ
แบรนด์รถอ่ะ
โตโยต้าโตโยต้านี่ไงโตโยต้า
อิซูซุครับออดี้
มิชลินอ่ะมิชลินอ่ะ
เขามายุโรปอ่ะ
ไอจี
เปอร์โยเปอร์โยเปอร์โย
เฮ้ย
อ่าซูบิชิลัมโบกินี่
บิมเมอร์
มิชลินอ่ะมิชลินอ่ะ
ไปไปครับพี่
ไปดิ
พี่จีพี่จีมิชลินไงพี่
ซูบารุครับเฟอร์รารี่
ซูซูกิ
ฮุนได บี เอ็ม ดับเบิลยู
ยามาฮ่า
เฮ้ยพี่เอ็นดูเขาเซียน
ไหนวะเนี่ยเหม็นยังอ่ะ
จะหามันเหม็นยังไง
ไอ้จมตอบยังเฟอร์รารี่ครับ
จากกลัว
ตอบไปแล้ว
อ่ะเฟอร์รารี่แล้ว
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วเตี๋ยวอะไรดีเตี๋ยวอะไรดียากๆหน่อยดิ
อันนี้แล้วกัน
ย่อรองเท้าไหมล่ะ
ยี่ห้อพันข้าวสารในไทย
โอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โหยากไปพี่ตียากไปพี่
ไอ้เหี้ยลุงบอกก่อนยาก
ยากไปยากไปยากไป
อันนี้กัน
มีอันนึงไอจีงูเขียวหางไหมกูรู้อยู่พันนึง
ชื่อชื่อของสัตว์เซลล์เดียวอ่ะเลี้ยงแต่
โอ้โหโอ้โห Google นะดิรอแป๊บนึงพี่ Google อยู่รอแป๊บพี่ Google กันอยู่
ไดโนเสาร์พี่ไดโนเสาร์ไหม
เออชื่อไดโนเสาร์ชื่อไดโนเสาร์ชื่อไดโนเสาร์
เออชื่อไดโนเสาร์
โอ้โหกูเกิลแน่ละ
พี่จีพี่จีพี่จีคิวแมงกะซอพี่เจ็ดเลยอ่ะ
ตอบเสร็จ
พี่จีพี่จีเจ็ดเลยอ่ะเจ็ดเลย
เอานี้แล้วกันเมืองหลวงเมืองหลวงเมืองหลวงของแต่ละทั่วโลกเลยเมืองหลวง
เกือบแล้ว
เมืองหลวงนะ
ยีบาส
ไอจีก่อนไอจี
อ่ะอ่ะเอาดิ
ดีก่อน
เอาเลยนะเอายัง
เริ่ม
พร้อมยังเอายังเอาเลยนะเริ่มเลยนะกรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
กัวลาลัมเปอร์
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งไม่ใช่ย่างกุ้งไม่ใช่
อ่า
เรียบร้อยปาจีจี
ไปไวจัดไวจัดไวจัด
ย่างกุ้งไม่ใช่ของพม่าเหรอ
อ่ามันเปลี่ยนเป็นเนปิดอร์แล้ว
เออโอเค
ไอ้เหี้ยในยุคเก่า
แม่แม่แม่มีเปลี่ยน
ไม่
รวมเรื่องอะไรรวมเรื่องอะไร
อัพแพดสอง
เพียนดูเพียนดูพี่เพียนดูเพียนดู
ไอจีไม่ช่วยช่วย
ผมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จผมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จพี่เอ็นดู
ไอ้เหี้ยมีความรู้เยอะซะด้วยไอ้เหี้ยมาขัดซะ
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวูมึงเล่นก็ไม่ได้เล่นนะมึงไอ้สัตว์
คนมีความรู้ไง
เลยอ่ะ
เออไม่ไม่
ไม่มีเลยเพื่อนหมดให้
เฮียพี่เอ็นดูโคตรใจดีอ่ะเฮีย
เฮ้ยเอาเคสมากูดิเดี๋ยวกูเองเอาเคสมาเดี๋ยวกูเอง
คณะคณะเขาออกได้ป่ะไอ้แจ็คได้ไหม
ไม่ใครเอาใครมีเคสอ่ะมาให้กูหน่อย
ไม่ได้
เคสเคสเคส
ไปครับเบิกแล้ว
ไปลุงผมไปด้วยผมไปด้วยเลยผมไปด้วยเลย
อยู่เสมออยู่ในใจพวกพี่เสมอนั่นแหละ
ได้จำลุงขับด้วย ลุงเรียกอะไรครับเก้าสิบสาม
มีมีมี หนึ่งสามสองไอ้สัตว์
เกือบละ มีแต่กำเดียวลุง
อ่ะไหนมึงอ่ะมาเนี่ย
ไม่พอลุงไม่ไล่เลยไหมครับผมทุกคันเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมดักทุกแกกอ่ะ เอ้ยอันนี้จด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 แล้วผมจดละ จดแล้วไม่จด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 
เขาเรียกว่าลงรูพอดี
เป็นนะครับนี่ อ๋อแค่ลำเดียวครับลุง ฮัลโหลฮัลโหล จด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 ครับจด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 
ชิบหายแล้ว
ไม่ลุงพอดีครับลุงพอดีครับพอดีครับลุงพอดีครับพอดีเลยพอดีเลย เนี่ยจดจดจดโอ้โหสองตึกเลยลุงออกไงก่อน
ออกได้ปะ
ไม่ได้ลุงอันนี้มันออกไม่ได้ ได้